เดี๋ยวตรงนี้มีคีย์การ์ดนี่ไง ใส่ละ อุ้ยซีนปืนอะไรมะ ใช้ก่อน
มันแพ้ไฟใช่ไหมพวกเนี้ยจำได้มันแพ้ไฟ
ไม่แน่ใจเออใช่ใช่ใช่แล้วไงต่อยิงได้เลยวะ ยิง เชี่ยมันหลบโอ้โหโคตรแรงเลยซีน เชี่ย
อะไรเนี่ย
เอาละครับสวัสดีครับทุกท่านครับผม อยู่กับผมนายตาตีแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ในเกม Resident Evil ภาค 5 ครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 15 แล้วนะครับ แล้วก็ณตอนนี้เรามาพร้อมกับกองศพมหาศาลนะครับเปิดมาก็ลุ้นระทึกเลยว่ะเฮ้ยอะไรแดงๆข้างบนวะ
เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวจะเจอบอสอีกเนี่ยดู
อ๋อไฟ มาถึงมันจะลุยกันเลยเหรอวะ
เฮ้ย
นั่นไง
แล้ววะ
ดูศพเลยแบบ
สวัสดีครับ
What the hell happened here?
มีแล้วมันจะกองศพแน่เลยวะ ไม่ได้แม่งพวกมันก็จะวิ่งมาสู้เราทั้งหมดก็ได้นะเว้ย
อันนี้ไอ้คนนี้หมู่บ้านไอ้นี่ปะ
แฮล
นี่ไงมาแล้ว
เอาวะ จะสู้กับอีนี่ก่อนนะดูทรงแล้วเนี่ย
อุ้ย
Excella, what's going on?
Why? When I've done so much.
ไม่เป็นไร
All for you.
Chris, how nice of you to join us.
Wesker.
Don't worry.
เวสเกอร์
Your mission is at its end. Uroboros is on the eve of its appearance. 6 billion cries of agony will birth a new balance.
Sorry, Wesker, but not on my watch!
Albert! You said we change this world together! Oh, why?
I thought they were partners.
Wesker doesn't give a damn about anybody but himself.
Soon, even you will understand, Chris. One glimpse of my new world, and it will all make perfect sense.
Show yourself!
แอบเปล่าวะ
Unfortunately,
อืมใช่
it's too late for you.
เวสเกอร์เวสเกอร์
You will not live to see the dawn. Sorry, Excella,
มันเป็นอะไรจะคลอดลูกหรือเปล่า
but it appears Uroboros has rejected you.
แปลงร่างแปลงร่าง
Though you have been an excellent asset, I have one last task for you.
มาแกปรสิต
Farewell, old friend.
ไอ้ตัวหนอนนี่เหรอวะ
เอ อ
เจอตัวใหญ่แน่เลยนะกูดูตรงนั้นนะ
โอ้แล้วศพเมื่อกี้มันเอาไปหมดแน่เลยนั่นไง โอ้โหเหี้ยตายยังแดงเลยคนตาย
ใหญ่
สุดยอด
พอไกไอตัวที่เราสู้ที่เราใช้เรือสู้เลย จะใหญ่กว่าแค่นั้น
เออ
เรือจะเล็กกว่า คือรวมๆแล้ว
โหเชี่ยแล้วแบบคืออาวุธกูอย่างไม่พร้อมอ่ะตอนเนี้ย ว่าเราต้องมีอะไรให้เราใช้บ้างแล้วล่ะ
พี่ไปเที่ยว
เชี่ยโหถ้าตึก
แต่เป็นตัวที่หน้าตาไม่ได้รอเราเลยนะอัปลักษณ์ทุกตัว ต้องมีอะไรให้กดแน่เลยกูดูแล้วเนี่ย
มันต้องมี puzzle อยู่แล้วล่ะเอ้ย
แต่ตรงนี้ แต่สี่กดเลย
พุ่งมาเลยพุ่งมาเลย ลบ
ไม่พลาดบอกเลย
มาอีกแล้ว โหมันหลบบ่อยจังวะ
เพิ่มมึง
เออทางตันทางตันโดด ขึ้นมา ไปต่อครับวิ่ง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 
ระทึก ระทึกกัน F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  วิ่ง
เกือบไปแล้วกู
อะไรเพิ่มมึง
ไปไหนครับไปไหนต่อครับ ข้างบน ประตู อ้าว
จบ เตอร์
อ้าว
เดี๋ยวก็จบ chapter
อะไรครับเนี่ย
Persistent son of a bitch.
โอ้โหไอ้น้ำนี่มันไหลออกมาเลย
ก็ จบแบบดื้อๆเลยนะ
So now what?
เออ
Do you think our weapons can hurt that thing?
I don't know.
โอ้
But we gotta get the hell out of here before it destroys this place.
เฮ้ย เกือบไปแล้วกู
มือ
หรือว่ามีโดนบ้างแหละ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า นาละ307
โอ้โหอะไรวะกูโดนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย มันมาได้ตลอดเวลาเลยมันจะมาตามท่อข้างบนนะระวังต้องยืนห่างๆท่อไว้ แป๊บนึงนะ
แต่มันไม่มีท่อด้วยนะ
มันแพ้ไฟเปล่าวะ เหี้ยยังยิงไม่โดนเลยกูกระสุนมันก็เบี้ยวเบี้ยว ต้องยิงเผื่อไว้เออมันแพ้ไฟแพ้ไฟ
แพ้ไฟแพ้ไฟแพ้ไฟ
อุ้ย ตีกูหน้าหงายใช่ไหม ห้องขวาในเช็คแล้วใช่ปะ
แต่ถ้ากู
You okay?
โอเคเฮียอะไรมึงอาจจะตายแล้ว ชิบหาย
ตอนนี้ห้อง
ยูเค ยูเค ระวังหัวนะครับระวังหัวนะครับ
นี้น่าจะเคลียร์ มีระเบิดเก็บไปที ปืนลูกซอง
นะครับระวังหัวนะครับ
เฮ้ยกระสุนลูกซองไม่เอาไหม
โอ้แม่ง วะ ระวังหัวนะครับเด็กๆทุกคน
เราเนี่ยท่อข้างหน้าระวัง
ยิง
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกว่างั้นไม่ได้แดกไม่ได้แดก
แล้วมันให้ไปทางไหนอะ
เนี่ยฮะเฮ้ยลองไปหลังก่อนก็ได้ คืออะไรวะ นี่ไงไม่มานี้ อะไร
ห้องเนี้ย
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
นี่ไงห้องนี้เข้าได้
เฮ้ยมีตัว เฮ้ย
ตัวอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
เข้ามาดิเข้ามาดิ
ตัว มีตัวมีตัว
โอ้โหชิบหาย
<laughs> กูบอกแล้วมีตัว เข้ามา
เหี้ยเต็มเลย จะบังสุนจะบังสุน ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิด
ไอตัวนี้ก็
โอ้โห ตัวนี้ด้วย
ชิบจะแดกกู
ลบ มึงเจอปืนกูนี่กูเห่อะมาก ยิงไม่ได้วะ ดีเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี โดนมงไปแล้วทีนึงไอ้
ไปเอ้ย
สี่
ไปกิน มึงเนาะ
ร้อย
มันตัวโก้คันช์ไปอีกแล้วเฮ้ยอะไรร่วงไม่รู้วะ ไอคีย์การ์ดมาวะ
การ์ดว่ะ
อันนึงเดี๋ยวของก่อน
คืออะไรบ้างโอ้อะไรเนี่ย
อันนี้มีของ
ประตูวะน็อต
กระสุนเหลือ9 นัดเอง
เดี๋ยววันนี้ แล้วทำไมเข้ามาทำไม อ๋อทางนี้มีทาง
เข้ามาในห้องนี้กันเช็คห้อง
เดี๋ยวมาลึกแล้ววะน็อต
เอกสาร
มันให้ไปตรงจุดสีเหลืองนะเมื่อกี้แต่เรายังไม่ไป
กำลังเช็คของอยู่ เสียวเจอตัวอะไรหมด ค่อยๆเช็คครับ
ไปจุดสีเหลืองเถอะมันให้ไปจุดสีเหลือง
นี่ไงต้องขึ้นมาตรงนี้
ตรงนี้มีทางขึ้นอีกด้วยวะ
อ๋อ มาคนละฝั่งกันนี่หว่า อยากได้กระสุน ปืนวะ
Satellite laser.
ระวัง มันโผล่ทางกระจกข้างหน้านะเว้ย
We just might have a chance. The targeting device is on the roof. Come on, there's no time to lose. Sheva!
นี่มันให้ ลองมาเปิดดิ
มาเจอบอสแล้ววะ
เลย มา ไอ้นม
มีกล้องมีกล้องมีกล้อง ระเบิดไฟกับกระสุนสไน นะครับลุย
มา คีย์การ์ดได้มาทำไมวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออคีย์การ์ดมันต้อง ของหรือเปล่าวะไม่งั้นจะได้คีย์การ์ดมาทำไมถูกไหม
เออ เฮ้ยแต่ปกติ
เฮียย้อนไม่ได้เลยไอ้สัตว์
แสดงว่าต้องใช้ข้างในปกติมันบังคับใช้อยู่แล้วนะเวลาเก็บของอะไรมา มืดเลยวะขึ้นมาทีมืดเลย เมื่อกี้ยังสว่างเลย
ลา
เชี่ยตัวโคตรใหญ่อ่ะ
มันมีตุ่มๆด้วยวะ คนพ่อคนแม่ตุ่มเลยนะเนี่ย
ยิงเลย ไประวัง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 ถอยก่อนถอยก่อน
เอ้ยตุ่มมันดับตุ่มมันดับ
มันหุบไม่ตุ่มดับ
ไปแล้ว
เออมันดับจริงด้วยวะ มันหมด ขวาขวาแทนขวาขวามีแสงขวามีแสง ดับแล้วดับแล้ว
คืออะไรวะ โซ่แกไอ้สัส
เฮ้ยขึ้นข้างบนได้เดี๋ยวตรงนี้มีคีย์การ์ดนี่ไง ใส่แล้ว อุ้ยซีนปืนอะไรมะ ใช้ก่อน
มันแพ้ไฟใช่ไหมพวกเนี้ยจำได้มันแพ้ไฟ
ไม่แน่ใจเออใช่ใช่ใช่แล้วไงต่อยิงได้เลยวะ ยิง อุ้ยเชี่ยมันหลบโอ้โหโคตรแรงเลยซีน เชี่ย
อะไรเนี้ย อะไรเนี้ย เข้ามาเลยเข้า
ขึ้นมาบนเลยกู
เอ้ยเอานี่ไปดิเอานี่ไปดิ
เล็ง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 ยิงอุ้ย
โอ้โหเหี้ย
มันหุบไปแล้ววะ มันต้องรอแบบไอ้นี่นิดนึงอะ มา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 
เปิดแล้วเปิดแล้ว ระเบิดไฟเพี้ยแน่ๆเลย
ยิง สุดยอดโคตรมัน เฮ้ยอะไรอะไรมา
เน้น ตายเลย
ถ้าตายมันจะง่ายแบบว่า นี่มาอีกมาอีกอันฮิวทีฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย
ใหญ่
เฮ้ย เออฮิวฮิวทีฮิวที เล็งก่อนเล็งก่อน
แล้วมึงไม่ไปตีสองคนไหลควายเอ้ย
อันนึงฮิวก่อน แต่ใช้สองอันเลยอะ
ตายไปว่าตอนนี้ ไม่เป็นไรเยอะจัดกูเอง
อย่า มาแล้วมาแล้วแล้ว ยิง กลางหน่อไผ่มึง ยิงไหม
เดี๋ยววะ
โหมาอีก3 4เลยวะ
ระเบิดไฟน่าจะใช้ได้ผลอยู่นะ
เล็ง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 เร็ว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 กูดาวอยู่วะ
วิ่งไม่ถึงวะ
รอต้องรอกูดาว เออมันดับแล้ว ขอสักอันขอสักอัน อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกัน จัดไป อุ้ยเชี่ยโดนแล้ว
โอ้ พิษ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  เออพิษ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 
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ต้องเด็กคืออะไรวะ คือปืนอะไรวะ
เออ มันต้องรอ cooldown หน่อย
คือว่า
จัดไป
โอ้
ได้อยู่ถือจับแท้ได้อยู่
ยานี่ไหม
มันต้องแบบให้ปุ่มสีแดงมันล็อกก่อนอะ พอล็อกแล้วก็ยิงเลย
ฮะ คุณยิงอันปุ่มที่เป็นแสงปะหรือไง
เออ อันที่เปิดอะน่าจะอันที่เปิดอันไหนก็ได้มั้ง โอ้โหเป็นไงล่ะโคตรมันอ่ะ เขาบอกเลยโคตรมัน ของดีจัด
สุด
สุดหมดอีก
มันจะดีไหมไอ้เครื่องที่เรา mark ไว้เหมือนในหนังอะเหมือนเป็นตัว mark เฉยๆเอาไอ้เหี้ยแดก
หนึ่งสุดหมดอุ้ย
โอ้ ตายเลยเหรอ
ชิดโดนอะไรวะ
ทีเดียว ลง
เปิดเร็ว คุมกันให้ด้วยนะคุมกันให้ด้วย เร็ว
ไหนเนี่ย
อยู่ไหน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  เร็วเร็วสักอันหนึ่งสักอันหนึ่ง ยอด โอ้โหหน้าแหกเลย
ไอ้แสงฟ้าฟ้านี่แม่งดูโคตรน่าเกรงขามเลยฮะ
เออน่าจะยิงจากดาวเทียมเลยมั้ง รอครับรอครับ จะเต็มแล้ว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 
อย่างเดียวแล้ว
เร็ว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 
ไปยิงไม่ได้ยิงอื่นยิงอื่น
มาแล้ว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 
ยิงอื่น
เร็วเร็ว ขาดไปแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วลูกนี้แตกแล้ว
อุ้ย ไอติมยิงขาดเลยยิงพื้นหน่อยยิงพื้นหน่อย
โอเคโอเคใส่ถุงไว้แล้ว
ตีมึงเอาปืนมาใช้ได้ป่ะกูมีปืนไฟอยู่ เย้
กระโดดกันกันเลย
ตีมึงเอาปืนมาใช้ดีกว่า ยิงก่อน มาเคลียร์นี่ก่อน ไป
ไอ้สัตว์
ไป โว้ย
โอ้ แตกแล้ว แตกแล้ว ดูหน่อยดูหน่อยดิ
ยาวน่ะโอ้โหแม่งโคตรวุ่นวาย จะรอดไหมเนี่ยรอบนี้
หน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย
ฮิวไม่มีแล้ว ฮิวหมด
ก่อนเลยแล้วกัน ค่อยว่ากัน
เติมซุนเติมซุน
หลบก่อนหลบก่อนเวลาเรายิงมันแตกโอ้ยมันจะฟาดมันจะฟาด
โอ้ย เก็บ โอ้ ตายคู่อีกชิบหาย ได้ยังได้ยังได้ยัง
ไปไปไป ไปได้แล้วยิงก่อนเลยหนึ่งนัด
ต้องรอให้มันเปิดก่อนเปล่า
ไม่ต้องรอหรอก
ขึ้นเลย
แรงพอ
ได้อยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลย
เอามา reload กูก็ถือปืนดีกว่าวะ เลยพี่เนท พี่เนท
อุ้ยไม่โดน ไป เออขาดสวย
ขาดวะขาดปะ
ขาดหนึ่ง
ได้เรื่องแล้ว
เคลียร์พื้นเคลียร์พื้น
เอาขึ้นมาเราขึ้น นับปืนนับไปแล้ว
จะเคลียร์พื้นให้จะเคลียร์พื้นให้
โอ้โหโดนแดด ตาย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 
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ อยากได้อยากได้อยากได้กระสุน
ยิงนะ
พก
เอา
เอายัง
ปืนก่อน
เต็มเลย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 ถึงหมด
รอมันขึ้นรอมันขึ้น ลองเพี้ยงอยากลองเพี้ยงระเบิดไฟดูอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยยากไอ้สัส สี่หัว
มันเล็งยากเหรอวะ เฮ้ยระวังระวัง
ไม่น่าถึงว่ะ ได้แล้ว สอง
สวย
หัวไปแล้วเก็บพื้นเก็บพื้นเก็บพื้น
เร็ว ระวัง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  เฮ้ย
รอบนี้เราทันเว้ย
ยี่กูทันเว้ย
เราทันเว้ย เราทันเว้ย
เฮ้ยโอ้โหที่เป็นเปลี่ยนปุ่มไอ้สัตว์
เฮ้ยเราไม่เราทันเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังฟาดระวังระวังฟาด ทันเว้ย
กูไม่ทันกูฮิวพอดี มาเร็วมันมาเร็ว
ระวังฟาดระวังฟาด
ระวังระวังระวัง ไม่โดนไอ้เหี้ยแม่งไวจัด
ฟาดหัวสี่หัวเนี่ย
ที่แม่งหลบได้ไวสัตว์
เฉยอยู่เฉย เฉย
เออสวย เดี๋ยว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  เอาไปเลยพวกมึง
คุยไปเยอะไปหมดเลยเนี่ย
เอาไปไม่โดนเดี๋ยวนะสุดท้าย
แล้ว
เชี่ยเฮ้ยไม่เงินหลบได้วะ เออสวย
ตีกูหรอ กูโดนแดงเยอะจนหนักไม่ก็กินเลือดเลยวะ
นี่นะไปซะพวกมึง
ไม้ใกล้ไม้ใกล้จะฮิวให้จะฮิวให้ฮิวให้ มันจะฟาดป่าวะเนี่ย ฟาดปะเนี่ยเต็มกดนะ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 
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ปืนได้แล้ว ไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ฟาดออกฟาดออกฟาด ตากูมั่งไรสัตว์
ระวังระวังระวัง
ฟาดนะ
พอดี
ไอ้เดินดูพื้นมันพื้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 น เจ็บเลยวะ เออมา
เก่งไปเก่งไป อะไรไอตัวพวกนี้มาเยอะ
หมดเคลียร์
เร็วเร็ว ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้า
เดียวหัวเดียวเอาเลยเอาเลย
เรียบร้อย
ไอ้พื้น
เดี๋ยว
เคลียร์ หัวใหญ่ไหม แล้ว
มา
มาแล้ววะ แล้วผมแล้ว
ยิงหัวเล็กยิงหัวเล็กหน่อยอุ้ยโอ้โหหัวใหญ่ก็มา
ระวังฟาดระวังฟาดนะระวังฟาดนะ
โอ้
อุ้ยหลบอุ้ยหลบได้อุ้ยหลบได้อุ้ยหลบได้อุ้ย
ไปก็วะ เออสวย
เฮ้ยมันจะฟาดมันจะฟาด
เร็ว
กูลงไปมุมนู้นก่อน
หลบ
มุมนู้นโอ้โห
<laughs> นางไง
ไม่พ้นนี่หว่า
เดี๋ยวกูเล่นก่อนตัวเวลาที่ตัวเวลาที่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ล็อกยิงสวย
หัวขวาหัวขวา หัวขวา ยิงธรรมดายิงเลย เยอะเลยพวกมึงเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพื้นก่อน
เยอะมาก ศอกศอก
จนหมด
แม่น เอาใหญ่ ไอ้ขาดแล้วโผล่ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว
แป๊บนึง แป๊บนึง เคียงหลังพี่
โอเคโอเค อยู่ก่อนผมยาก่อนผมยาก่อนเดี๋ยวมันฟาดเรา
มาแล้วมาสุดท้าย ยิง เรียบร้อยพากากบาลมึง เออ เชี่ย
อืม
โอ้จบกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ EP สุดท้ายอันนี้น่าจะ EP สุดท้ายใช่ไหมซินหมดแล้วเนอะน่าจะด่านสุดท้ายแล้ว
ยัง มีอีกด่านหนึ่งมีอีกด่านหนึ่ง
มีเหรอ จริงวะ
เออมีอีกด่านหนึ่งอันนี้ด่านรองด่านนี้ด่านรองท้าย
โห ด่านนี้ก็ โคตรลุ้นระทึก ผมก็สำหรับ EP นี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้เราสองพี่น้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ